ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับตอนนี้เรามาเจอกับรถ อ่า ซี แพ็ค นะครับเอา ซี แพ็ค มาส่งที่บ้านของลุงพลแล้วนะครับตอนนี้ อ่าเนื่องจากว่าที่หลังบ้านของลุงพลจะมีการเท พื้นหลังบ้านนะครับปรับพื้นหลังบ้านนะครับ จากธนวัฒน์ก่อสร้างนะครับ
มันก็เป็นอารมณ์ตึงเครียด ลุงแกก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละทุกวันแต่ว่าทำงานอยู่แต่ว่าจะมีนักข่าวนักข่าวมาก็ บางทีข่าว
บริเวณที่ จะเทพื้นนะครับบริเวณที่จะเทพื้น
มีหลายช่องช่วยนะครับ
ก็นี่นะครับเป็นการ เอาปูนมาส่งออกจาก ธนวัฒน์ก่อสร้างนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ